เชลซีสโมสรชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นทีมที่มียอดรวมในการซื้อขายนักเตะมากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ในบรรดา ห้า ลีกชั้นนำของยุโรป โดยมียอดรวมอยู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ล้านปอนด์นะครับหรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท โดยคลิปนี้นะครับจะเป็นการจัด สิบ อันดับยอดทีมที่มีการซื้อขายนักเตะมากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ เริ่มจากอันดับที่ สิบ กันเลยนะครับ นั่นคือหงแดงลิเวอร์พูลยอดรวมในการซื้อขายนักเตะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่หก ล้านปอนด์ นักเตะที่พวกเขาซื้อแพงที่สุดนะครับ นั่นคือดาร์วินนูนเยส ราคา หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ส่วนนักเตะที่พวกเขาขายแพงที่สุดนั่นคือซาดิโอมาเน่ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านปอนด์ อันดับที่ เก้า นะครับ ลีดยูไนเต็ด ราคาซื้อขายรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า ล้านปอนด์ นักเตะที่พวกเขาซื้อแพงที่สุดนั่นคือเบนเดน อารอนสัน ราคา ยี่สิบเก้าจุดห้าหก ล้านปอนด์ ส่วนนักเตะที่ขายแพงที่สุดนั่นคือราฟินญา ราคา ห้าสิบสองจุดสอง ล้านปอนด์นะครับ อันดับที่ แปด บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ยอดรวมในการซื้อขายนักเตะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่เก้า ล้านปอนด์ นักเตะที่ซื้อแพงที่สุดนั่นคือมาไทเดริกนะครับ ราคา หกสิบ ล้านปอนด์ ส่วนนักเตะที่ขายแพงที่สุดนั่นคือโรเบิร์ต เรวานดอฟสกี้ ราคาอยู่ที่ สี่สิบจุดห้า ล้านปอนด์ อันดับที่ เจ็ด นะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ด ราคาซื้อขายรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดศูนย์หก ล้านปอนด์ นักเตะที่ซื้อแพงที่สุดนั่นคือจารุก้าสคามัตครานะครับ ราคา สามสิบสองจุดสี่ ล้านปอนด์ นักเตะที่ขายแพงที่สุดนั่นคือเซบาสเตียนอันแล ราคาอยู่ที่ ยี่สิบจุดสองห้า ล้านปอนด์ อันดับที่ หก ปารีสแซงต์แชงแมงนะครับ ราคาซื้อขายรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ล้านปอนด์ นักเตะที่พวกเขาซื้อแพงที่สุดนั่นคืออาชาร์ปฮาคิมี่ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดแปดห้า ล้านปอนด์ ส่วนนักเตะที่พวกเขาขายแพงที่สุดนั่นคือคาริมอนโด ราคา สิบแปด ล้านปอนด์ อันดับที่ ห้า ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ราคาซื้อขายรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าสอง ล้านปอนด์ นักเตะที่พวกเขาซื้อแพงที่สุดนั่นคือริชาร์ลิซอน ราคา ห้าสิบสองจุดสอง ล้านปอนด์ ส่วนนักเตะที่พวกเขาขายแพงที่สุดนั่นคือสตีเวนเบิร์กไวน์ ราคา ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ อันดับที่ สี่ นะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ราคาซื้อขายรวมอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านปอนด์ นักเตะที่พวกเขาซื้อแพงที่สุดนั่นคือบรูโน่ กิมาไรนะครับ ราคา สามสิบเจ็ดจุดแปดเก้า ล้านปอนด์ ส่วนนักเตะที่พวกเขาขายแพงที่สุดนั่นคือวูดแมนนะครับ ราคา สิบ ล้านปอนด์นั่นเอง อันดับที่ สาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ราคาซื้อขายรวมอยู่ที่ สองร้อย สิบสองจุดแปดสอง ล้านปอนด์นะฮะ นักเตะที่พวกเขาซื้อแพงที่สุดนั่นคือเจดอนซานโชนะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้า ล้านปอนด์ ส่วนนักเตะที่ขายแพงที่สุดนั่นคือแดเนียลเจมส์นะครับราคา ยี่สิบหก ล้านปอนด์ อันดับที่สองนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับราคาซื้อขายรวมอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์ นักเตะที่ซื้อแพงที่สุดนั่นคือเบนไวท์ราคา ห้าสิบสองจุดหกห้า ล้านปอนด์ ส่วนนักเตะที่พวกเขาขายแพงที่สุดนะครับนั่นคือโจวิลล็อกราคา ยี่สิบหกจุดสี่ห้า ล้านปอนด์นะครับ แน่นอนนะฮะสำหรับอันดับที่หนึ่งนั่นคือเชลซีของเรานั่นเองนะครับราคาซื้อขายยอดรวมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับอยู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ล้านปอนด์นะครับ นักเตะที่ซื้อแพงที่สุดนั่นคือโรเมลู ลูกากูราคารวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ด ล้านปอนด์นะครับส่วนนักเตะที่ขายแพงที่สุดนั่นคือแทมมี่ อับราฮัมนะครับราคาอยู่ที่ สามสิบหก ล้านปอนด์นั่นเอง